พี่นุแสงทองผ้าม่าน วันนี้ขึ้นมาทำการรับรถของตัวเก่า TKD นะครับ
ครับผม
รถตัวมีไหน เดินไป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 ครับ ขอจี้หน่อย อ่ะแล้วขออู้กันว่าวันนี้ขึ้นมาเป็น TKD กับเราวางหัวแล้วมันต่างกันเนาะ
ตั้งครับผม
มันเป็นไงพี่ผมแค่หูขนาดขอบอกครับเด้อขอบอกครับเด้อ
มันมาเลย
ฮะ
มันมาเลยแหงรถมันมาเลยครับผม
อันนี้คือผมไม่ใช่เป๋าผมไม่ใช่เป๋าในไปเนอะเพราะว่า
มาได้เตรียม
ก่อนหน้าเนี่ยแกเรื่องของเรื่องเลยไอ้หนูป้าขอป้าแค่แปลงเสื้อมาได้
มีความชุด
ขอต้อนรับป๋านุแสงทองผ้าม่าน
มาแล้วมาแล้ว
คุณไนท์เอนดูโรแน่ๆคุณบ่ต้องกลัวอันดับแรกก่อนบอกโอ้ยอย่างนั้นครับผม ไปเปิดสวิตช์รถเครื่องแล้วทำการสตาร์ทเครื่อง
ได้เลย
แล้วคุณพอว่ามันแตกต่างก่อนเปิดสวิตช์รอแป๊บนึงครับ กดสตาร์ทเครื่องครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเย็นๆใจเย็นให้ฟังเสียงก่อน เอามือวางหลังมาเป็นลูกไหม
แน่นอน
มาเป็นลูกหรือเปล่า
มาเป็นลูกเลย
มานะแป๊บนึงนะใจเย็นๆนะเอามือบังไว้มือบังไว้อ่างไว้ ดูสีหน้าครับ
แล้วก็ ชอบ
อันนี้ แค่ STD นะยังไม่ใช่ turn pro
แน่นอนแน่นอน
ลองกระดิกลองกระดิกลอง ไอ้นู่ลองกระดิกดูก่อนกระดิกก่อนไม่ต้องเบิ้ลเอากระดิกบอลเนอร์
แน่นอน
รับทราบบ่รับรู้อ่ะว่ามาเป็นลูก พร้อมยัง
ครับ
โอเคไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปรับรถบนยอดดอยดับเครื่องครับรับชมครับป๋านุแสงทองผ้าม่าน
โอเค
พ่อมาอยู่เป็นยังไงวะนี่TKD เต็มตัวเลยวันนี้นะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
โอเค
คุยโจนั่งยิ้มนั่น
คุณโจใส่ก่อนนะ
แน่นอน
เราจะลิ้นหลากนะครับเนี่ย
ลิ้นหมู
เอาลิ้นจ้ะ
แล้วกู้ตัวไปไหนคน
เอาเนี่ยเราเนี่ย
เอารถลงเลยเอารถลงใส่ชุดป่ะวันนี้ไนท์เอนดูโรแน่นอนวันนี้
เมื่อ
เมื่อตึบเลยป่ะไปชุด เดินทางมากันแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้เติมน้ำมันเติมเลย เนื่องจากวันนี้ เราเจอไนท์เอนดูโรกันแน่นอนครับ เติมน้ำมันแล้วครับ เราอยู่กับป๋าโน่ครับ แสงทองผ้าม่านเชียงใหม่ CRF 2017 ครับสเต็ป TKD เดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนนะครับเติมน้ำมันกันก่อน เพราะคิดว่าคลิปนี้น่าจะมืด นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังจะ5 โมงแล้วครับพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้เข้าป่ากันเลยครับ เราอยู่กับคุณยันใจค้างครับอาจารย์โจด้านหลัง ไป เดี๋ยวเราจะมาดูป๋านู่นะครับ หลังจากทำรถเป็น TKD จะดันขึ้นดอยได้ยังไงครับ CRF 2017 ป๋านู่ครับ แสงทองผ้าม่านเชียงใหม่ TKD แล้วนะตอนนี้ บอกกันเรียกเลย โอ้สบาย ดูลมดูดิ ก็ขึ้นแบบสบายๆเลยอะแรงเหลือๆเลยนะครับ มาอันนี้ก็น่าจะเป็น TKD คันต่อไปแล้วแหละอ๋อ ไปขึ้นไป เสียจังหวะอยู่ ไป โอเคครับวันนี้ต้อมกระชายดำนะครับใช้เวฟ 100S นะครับคำสั่งขอหารถให้นะ <laughs> ไปตามต่อ อ่ะแล้วขออู้กันว่าวันนี้ขึ้นมาเป็น TKD กับเราว่าหัวแล้วมาต่างกันเนาะ
ตั้งครับผม
มันเป็นไงพี่ผมแค่หูขนาดขอบอกด้วยขอบอกด้วย
เอา มันมาเลย
ฮะ
มันมาเลยแหงรถมันมาเลยครับผม
อันนี้คือผมไม่ใช่เป๋าผมไม่ใช่เป๋านะพี่เนอะเพราะว่า
เป็นอย่างเออไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
ก่อน หน้าเนี่ยแกเรื่องของเรื่องเลยไอ้นู่ป้าแค่แปลงเสื้อบดายแปลงเสื้ออย่างเดียวแต่ว่ามีโอกาสได้มาขี่ด้วยกันถึงรับรู้ว่ามันแบบใจ
นี่พอดูชุดกัน เซฟตี้อ่ะ
วันนี้ไอ้นุนะครับขึ้นมาขี่เข้ามาอยู่ในครอบครัว TKD นะครับตึงเสื้อตึงอุปกรณ์อันนี้คือชุดแรกนะสเต็ปที่หนึ่ง
ไอ้ยะ
ขี่ตับๆเลย นะครับแล้วก็ซึ่งมาเดี๋ยวนี้มีเห็นคนหนึ่งคิดว่าหน้ากำลังฉงนใจอยู่ในปุ่นนะ เฮ้ย250ไปยังว่าง
สุดยอดครับ
โบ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 อ่ะแล้วกันนี่เหรอ
สุดยอด
นะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับเนาะสำหรับผมเนี่ย
ดีสุดยอดครับผม
ผมขอทำเพื่อกับคนที่เปิ้ลเชื่อใจผมครับ
ของจริงของจริง 100%
ผมขอทำเพื่อกับคนที่เปิ้ลเชื่อใจผมได้ขี่กับผมได้สัมผัสของจริงๆกับผมคนที่ได้สัมผัสเท่านั้นถึงจะฮู้ครับบัดเดี๋ยวนี้มูเนี่ยเปิ้ลฮู้หมดละ มาก่อนไอ้นูนี่แปลมาเสี่ยงตีแล้วสุดท้ายเปิ้ลก็ขอนะครับมาเป็นบัดเดี๋ยวนี้ไอ้นูนี่เปิ้ลมาเป็นครอบครัว TKD เนอะ อ่ะโอเคครับเก็บ คลิปนี้ไว้ครับผม แล้วก็สักขีพยานอีกหนึ่งท่านนะครับผมโจ72นี่ครับสักขีพยาน
แต่งตัวไม่เรียบร้อย
<laughs> แน่นอนมาก
ตัวไม่เรียบร้อย
แน่นอนมากเนาะ
สุดยอด
วันนี้ต้อมกับชายดำใจโลกของไอ้สงวนนะครับเนอะ ไปยังบ้างถามหน่อยไปสงวนเนี่ยไปยังบ้าง
อ๋อสุดยอดอ่ะ
อันนี้รถคนเข้านะ
โอ้
ปวดท้องคนมึงอะ รถแต่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนอะ
สุดยอดสุดยอด
ไปพอคลิปในโกโปรมันอยู่ที่คนขี่
แน่นอน
ไม่ขอพี่มันอยู่ที่คนขี่อ่ะประมาณนี้ครับ
ครับผมสุดยอด
สุดยอดมาก